เอาละครับทุกๆคน part นี้เป็น part จบนะครับ หลังจากที่พวกเราซื้อของเสร็จนะครับ พวกเราก็มาขึ้นรถบัสเที่ยวสุดท้ายนะครับ เที่ยวห้าโมงครึ่งก็เนี่ยแหละครับ สภาพก็นั่งรถบัสกันยาวๆไปเลย มันก็ไม่มีคนขึ้นหรอกครับเที่ยวนี้เพราะว่าเขากลับบ้านกันหมดแล้ว นี่ครับก็กลับมาถึงบ้านห้าโมงห้าสิบสองนะครับมันก็เป็นช่วงหน้าหนาวนะครับ มันก็เลยมืดเร็วครับ
Yes กลับมาถึงบ้านแล้วบ้านสุดที่รัก
ก็กลับมาถึงบ้านนะครับ แทนแทนก็เป็นเด็กเรียนนะครับ ก็มาทบทวนบทเรียนนะครับ ที่ครูสอนไปหรือว่าทบทวนเพิ่มเติมจาก Google ใน YouTube อะไรแบบนี้ครับ จริงๆ ก็โชว์ภาพพื้นหลังโน้ตบุ๊กของแทนแทนหน่อยละกัน ก็นะนีโน่ก็คือนางเอกนะ ก็อันดับหนึ่งเลยนะ ใครเชียร์คนไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ เรื่องนี้แทนแทนบอกเลยดูเป็นร้อยรอบ โอ้โห สนุกจริง ตัวละครก็สวย ไม่ได้นกนะ หลังจากที่เรียนไปแล้วนะครับ สองชั่วโมงแทนแทนก็เอาเสื้อมาเก็บนะครับ แขวนไว้แบบนี้เลย แล้วก็จะเตรียมตัวไปอาบน้ำครับ บายบาย ก็มาแปรงฟันอาบน้ำนอนนะครับ เอาละครับ แทนแทนก็เข้านอนเวลาสามทุ่มนะครับ ใช่ครับ แทนแทนอาบน้ำเป็นชั่วโมงนะครับ ไปอาบน้ำหรือไปทำอะไรครับ เป็นชั่วโมงจะอาบอะไรนานนักหนาก็ไม่รู้นะครับ ก็คนมันหล่อนะช่วยไม่ได้ พอพอพอเลิกชมตัวเอง คนบ้าอะไรชมตัวเองได้ทั้งวัน ล้อเล่นนะล้อเล่นไม่ได้อาบเป็นชั่วโมงจริงๆหรอก เนี่ยแหละครับ หลายๆคนก็เห็นผมนอนไปได้สักพักแล้วนะ มันก็ดูนิ่งๆนะ แต่พอไปอีกสักพักเนี่ยเนี่ย มันก็จะแบบผมก็เป็นคนที่นอนดิ้นนะ แต่ไม่รู้ว่าดิ้นขนาดไหนอ่ะ ก็ดูเอาละกัน